สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องภูมิพันธ์ตุลากันค่ะ มาแล้วค่ะพี่น้อง มาถึงไร่อ้อยแล้วค่ะ มื้อนว่าที่มาตัดอ้อยค่ะพี่น้อง เขาจะเปิดหีบพรุ่งนี้ค่ะ ก็มาตัด ตัดพรุ่งนี้พอดีค่ะ ได้เลิกได้ยามได้เวลาตัดอ้อยแล้วค่ะพี่น้อง สวัสดีตอนเย็นค่ะคำพันธ์ตุลากันค่ะ ตัวจริงเสียงจริงค่ะภูมิพันธ์ตุลากันค่ะ เอฟ ซี ค่ะ พาพี่น้องมารอเบิ้งอ้อยเบิ้งหมันค่ะพี่น้อง เพิ่งมีเวลาว่างนี่แหละค่ะหาไอ้ทำกับข้าวแล้วก็หาข้าวให้คุณพ่อคุณแม่ทานเรียบร้อยแล้วค่ะ เตรียมให้คุณพ่อคุณแม่ทานข้าวเย็นครูพันธ์ถึงวิ่งออกมานานี่ค่ะ ภารกิจเยอะค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ไปพี่น้องไปรอเบิ้งอ้อยน้ำกัน ปึ๊บปึ๊บ <laughs> นี่ค่ะ อ้อยค่ะพี่น้อง มาเบิ้งมาเบิ้งมาเบิ้งอุ้ยลำงามค่ะนี่ สวยงามมากเลยค่ะลำงามลำงาม หนักๆนะลูกนะ เฮงๆปังๆนะ นี่ค่ะพี่น้อง ชื่นใจแล้วค่ะ ชื่นใจที่เห็นอ้อยงาม มีความสุขใจค่ะ ได้แวบๆมาเบิงหน่อยนึงก็ยังดีค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ มีความสุขมีความสุขพรุ่งนี้ก็ได้ตัดแล้วค่ะ อ้อย เดี๋ยวเรามาดูว่าจะได้กี่ตัน <laughs> ทำทำปีแรกค่ะทำอ้อยปีแรกปลูกอ้อยปีแรก ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณจากใจจริงเลยค่ะ ที่ท่านให้เกียรติเข้ามาเยี่ยมชม ช่องภูมิพันธ์ตุลากันค่ะ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อ พบปะ เอฟ ซี ในยามเย็นนี่แหละค่ะ ยามพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปแล้วค่ะ วันนี้ไม่ได้เห็นพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าแล้วค่ะ มาไม่ทันค่ะ <laughs> มาบ่ทันค่ะพี่น้อง อวยพรปีใหม่เด้อค่ะพี่น้องเด้อขอให้ท่านมีความสุขสุขสมหวัง ในชีวิตประสบความสุขความเจริญในหน้าที่การงานทุกอย่าง คิดสิ่งใดก็สมปรารถนาเด้อค่ะพี่น้องเด้อสาธุค่ะ นี่ค่ะกุมพันธ์มาพบปะ เอฟ ซี แล้วค่ะ เอฟ ซี บางท่าน โอ้ยบอกก็เห็นหน้าเห็นหนวดกุมพันธ์เลยอาจารย์ <laughs> นี่ค่ะกุมพันธ์มาแล้วจ้า เห็นได้เฮ็ดกับข้าวกับข้าวก็ไม่ได้ออกอากาศนะคนก็คือออกเฉพาะกับข้าวค่ะ เพราะว่าเหมือนกับจะว่าไม่คล่องตัวนะคะ ก็รีบทำมาพบปะ เอฟ ซี เรียบร้อยแล้วจ้า ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ พี่น้องอยู่แถวให้อ้อยนี่แหละค่ะมอมอแม่แม่อยู่แถวนี้ละ ป๊าดพี่น้องเบิ้ง ป๊าดกุมพันภาคภูมิใจมากเลยค่ะพี่น้องเบิ้งต้นนี่พี่น้องคุณ ป๊าด ลำใหญ่ขนาดขนาดพี่น้องเนี่ย ลำใหญ่ขนาดเลย น่าจะหนักน่าดูเลยค่ะโอ้ลำใหญ่ๆอ้วนๆนะลูกนะ ดีใจค่ะพี่น้อง พบกับครูพันธ์ได้ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ คำพันธุ์ตุลากันค่ะ ช่องครูพันธุ์ตุลากันจ้า